สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
สวัสดีค่ะ งานมหกรรมศิลปวัฒนธรรมและการแสดงนานาชาติครั้งที่ 14 ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปชมบรรยากาศนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
ค่ะภายในงานนี้นะคะ ก็มีทั้งอาหารนะคะ แล้วก็การแสดง เราจะพาทุกท่านไปชมนะคะ ว่าว้าวขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
และในโซนแรกที่เราจะพามาชมนะคะ ก็คือโซนอาหารค่ะ และนี่นะคะเราก็มาอยู่กันที่ตลาดสุขใจค่ะ เราจะพามาชมนะคะ ว่ามีอะไรน่าทานบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
โดยอาหารแต่ละร้านนะคะก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือความอร่อยที่ไม่ซ้ำใคร และมีความโดดเด่นในตัวของตัวเอง ดูสิคะ แต่ละร้านน่าทานมากๆเลย
ต่อมานะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปชมบรรยากาศการแสดงนะคะว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ
ซึ่งกิจกรรมวันนี้นะคะมาในชื่อของ The Essence of Thai Art and Regional Grace ค่ะ ที่จะมาพร้อมกับการแสดงอันยิ่งใหญ่และอลังการนะคะ รวมไปถึงการแสดงความสามารถของนักศึกษาแต่ละจังหวัดและแต่ละประเทศเลยค่ะ ซึ่งจะมีการผสมผสานกันอย่างลงตัว จนทำให้เกิดเป็นการแสดงในค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะ
และในค่ำคืนสุดพิเศษนี้ นอกจากการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจ เราก็ยังมีกิจกรรม Chef's Table ที่จะมาเสิร์ฟความอร่อยให้คุณถึงที่ ซึ่งอาหารแต่ละอย่างก็มาพร้อมกับการแสดงที่อลังการ ที่จะทำให้คุณจดจำไปตลอดชีวิต
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงโซนที่ 3 กันแล้วค่ะ
แล้วเรานะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปชมกันนะคะ ว่ามีบูธอะไรน่าสนใจกันบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
ในโซนนี้ก็จะเป็นบูธของคณะต่างๆ ในมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi มีทั้งบูธอาหารและสินค้า นอกจากนี้ยังมีการให้เวิร์กช็อปอีกด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ